สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ในเกม Roblox กับ map ชื่อว่า Insane in in Elevator หรือที่แปลเป็นไทยสั้นๆว่าลิฟต์วิกลจริตนะครับ นี่ครับ นี่คือตัวที่เราจะได้เจอ แต่ว่าเราจะสามารถเอาชีวิตรอดจากพวกนี้ได้ไหม โอ้โห ดูแต่ละตัว ไดโนเสาร์มีนี่สามสี่ตัวนี้อะไรเนี่ย โอเค แล้วจะไปไหนเนี่ย อืม ไปทางไหนนะ นี่ไม่น่าใช่ อะไรอะ วี ไอ พี Shop ลาก่อน โอ้เพลงดังมาก อะ อันนี้คือเพื่อนเล่นหนีอะไรอยู่ มาแล้ว มาแล้ว โยโยตุ้ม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  ผมไม่เคยเล่นแบบนี้นะ ไม่รู้เลยว่าเกี่ยวกับอะไร เป็นงงว่าทำไมเพลงมันหลีไม่ได้ มันน่าจะมีปิดได้ แบงออน <laughs> เปิดประตูไงด้านหลัง ด้านหน้าเหรอ เฮ้ย มาแล้ว ทำไงอะ เฮ้ย นี่ครูบาวนี่ เพลงครูบาวดี้ เอ้ย ต้องหาที่ซ่อนไงเหรอ แล้วครูไปไหนละ อุ้ยอุ้ยครูมาแล้ว มันไปเดินไม่ได้อะ นี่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 รอด คุณครู เฮ้ย คุณครูจะโดด โดดได้ปะ คุณครูติด คุณครูติดอะไรครับ ครูตามใครเนี่ย ไปละ อ้าวเราก็อยู่ในลิฟต์ได้นี่ เอาเปลี่ยนชั้น เปลี่ยนชั้น โอ้โห มัน โย โย อืม โทษ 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 ไม่เป็นไรปะเนี่ย โอ้โห เพลงอย่างมัน ฮัลโหล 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 <coughs> นี่ด่านอะไรเนี่ย จูราสสิกก็เปล่า เป็นทรงนี้ หมู่เพื่อนแบบมีไฟอ่ะ มีแบบเอฟเฟกต์ เฮ้ยปีนได้ด้วย อันนี้อะไรเนี่ยเจสันปะเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม อุ้ย อ้าแมวแมวแมว อือหือ นั่นคือมาสปอนตรงนี้ สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน เล่นยังไงนะไหนดูดิ Go to sleep ไอ้อันนั้นแน่เลย แต่อะไรโอ้เอา เย้ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร หลุมดำเหรอ เอ้ย คืออะไรครับเปิดได้ไหมห้องนี้ไม่ได้ อันนี้คืออะไร โอ้ ต้องต้องปีนใช่ไหม เดี๋ยวปีนแล้วเพื่อนมันขึ้นไปไงเนี่ย เอ้าอันนี้ไอตัวเดิมไหมนี่ ดูโอ้โห มองไม่เห็นครับมืดมาก อุ้ย ลาก่อนเพื่อน โหสับกันมันเลย โอเครีบมันหัวเพื่อนเอา โอเค อืมอืมอืม อะไรในกระบองเพชร เออติด ไหนใครมีไฟเข้าไปด้วย เราตามคนมีไฟครับ โหไฟสีเขียวเท่มาก ด่วนแบบนี้อ๋อนี่ไงลิฟต์ อืม เสียงอะไรเสียงอะไรอะ นี่อยู่บน กระบองเพชรไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ยเปลี่ยนหัวลำโพงจะเล่นเทส ต้องหลบในบ้านมันเนี่ย มันไม่น่าจะเห็นเราใช่ไหม อะ เย่เย่ ผมว่าเดี๋ยวมีพันหนึ่งแล้วเอาซื้ออะไรบ้างนะ โอ้ มีมีไฟก็นำเลยครับ เอ้ยไม่มันมืดเรื่อยๆโอ้นำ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  อุ้ย ไอตัวหน้ายิ้ม อีเร็ว ช่วยด้วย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  แล้วดูแต่ละคนอย่างชิว มันโคตรตลกเลยไม่มีเหตุผลเลยใช่ เอาแล้วไงต่ออ่ะ เฮ้ยมาแล้ว เพื่อนบินมาได้ไงเนี่ย อืม เย่ อืมอืม ไอ้สปริงนี่คือเอาไว้เอาไว้เด้งแน่เลย ไม่รู้ว่าไม่เพิ่งมาเล่นแล้วซื้อตรงไหนเนี่ย ต้องกลับไปอันนี้เหรอ บิน อืม สวัสดีเพื่อนโอ้ ตัวอะไรอ่ะ โอ้โหนี่บินได้อย่างโกง อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนไปขึ้นขึ้นแบบนี้ได้ไงเนี่ย เคปลอดภัย เอ้า คืออะไรนี่ เย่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  อะไรในคุก อ้าวกิน เฮ้ยนี่เร็ว นี่อยู่เพื่อนที่มีไฟไหมครับ อะไรอะ เอาไอ้เนี่ยนะ อุ้ย เดี๋ยวละซ่อนซ่อน นี่แอบซ่อน เออ เย่ เฮ้ยอันนี้อันเดิมนี่เป็นหัวลำโพง ซ่อนในบ้านดูแล้วกัน ติดอีก อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งซ่อนเองซ่อนเองครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้นั่นมันจะเห็นเป็นหัวลำโพงนี่ โอ้ยแล้ว เอา แค่เนี้ย อืม เออโหอันเดิมเลยอันนี้แหละ เอาขึ้นไปขึ้นไปอยากรู้เหมือนกันคราวนี้จะรอดไหม อ่ะต้องไปทางไหนเพื่อนนำดิ อันนี้อ่ะ อ่ะอยู่กลางๆเนี่ยรอดไหมอยากรู้ เอาแล้วไล่ฟันกันแล้ว อ่ะมันฆ่าเราได้ปะอยู่ตรงนี้ อืมอืมอืม ไปนอน ไปแกไปนอนไป สบาย โอ้นี่ห้องอะไรเนี่ย โอ้ เอส ซี พี โอ้โหแล้วไม่มีอันนี้ครับอ๋อนี่คือรองเท้ากระโดดปะ เอาแย่เหลือแต่เรา โอ้ย อ้าว โอ้ดูมันไล่ โอ้ ไอตัวนี้ถ้าเราไม่มองมันอะมันถึงจะขยับได้ อะ หุ้ยมืด โอเคโอเค มองมองโอเคในนี้ปลอดภัยสุด โอเค โอเคไหนสิ เอะ เย่เย่ เรามันแบบภาพนี้อุ้ยอะไรอะ ทำไมเพื่อนอยู่ตรงประตูนั้น อะไรอ่ะ เอ้ยเซลดา โอ้โอ้ไม่เอาเซลดา เฮ้ยอ้าว อ้าวตาย อ๋อไม่เป็นไร ดูซิซื้ออะไรได้บ้าง อันนี้ไง point touch แต่ว่าเป็นแบบหนึ่งชีวิต อ๋อสองร้อยบาท ไหนดูซินี่เป็นแบบอะไรทาวอนหรือเปล่า อันนี้เงิน Roblox เงินโอ้ไม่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  เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งเอาเป็นแบบมี วิ่งเร็ว Force Field เกาะ พิซซ่าเอามาทำไม <laughs> เอาทำไมไม่ซื้อไม่ได้อ่ะ เออเอาเรามีทอชไม่เห็นอ๋อนี่ไงนี่ไงมาแล้ว พิซซ่าด้วยเหมา เอากดผิด คืออะไรอ่ะ Reskin for the win ใช้ไงเอ่ย โอ้โห เห็นอยากเจอทีเล็กไปดิ เอ้า พิซซ่านี่คืออะไร <laughs> พิซซ่าไทม์ What กระโดดสูงเลยปะ เทถือไฟก่อน รีโหลดไม่มีคูลดาวน์อีก คืออะไรอ่ะไม่เห็นทำอะไรได้เลย ใช่ไงอ่ะ มีไฟครับ มีไฟไม่ต้องห่วง โอ้โอ้ โอ้ยมันดูด มันดูด ลิ้นมันดูด โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับแบบ insane Elevator ถ้าถูกใจอย่าลืมไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับ คอมเมนต์ด้วย